สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านกับผมนายสายชนรักน้ําฝ่ายบริหารจัดการน้ําส่วนบริหารจัดการน้ําและบํารุงรักษาสํานักงานชนประธานที่7ขอนําเสนอรายการสถานการณ์น้ําในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้าต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภยัยหรือสถานการณ์ภัยแล้งและสถานการณ์น้ําฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสํานักงานชนประทานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่27มกราคม2569จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่28มกราคม2569จากสถาน,นีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลีย่ย0.0มมตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อําเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดยะโสธรมี9อําอำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอํานาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณ์น้ำภาพรวมสํานักงานชนประธานที่7ประจําวันที่28มกราคม2569ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสํานักงานชนประธานที่7ตั้งแต่1มกราคม2569ถึงปัจจุบัน0.0มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม1,987.26ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น76.08%สามารถรับน้ำได้อีก624.92ล้านลูกบาทเมตรเขื่อนซีรินทรมีความจุป,ปัจจุบัน1,451.92ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น73.83%อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสถานีวัดน้ำท่านในเขตสำนักงานชนประธานที่7หนแม่น้ำโขงมีระดับน้ำทรงตัวคิดเป็น11%ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง11.68เมตร2แม่น้ำชีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น54.98%ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง8.53เมตร3แม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น61.72%ของความจูลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง4.31เมตรสถานีวัดน้ำท่ามเน็ปัจจุบันอยู่ที่บวก107.69เมตรรอทอกอเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน0.02เมตร อัตราการไหลอยู่ที่69.50ลูกบาทเมตรต่อวินาทีขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สําน,นักง,งานชนประธานที่7หรือกรมชนระทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนรระทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชนระทาน1460สําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบํารุงรักษา สำนักงานชนประธานที่7รายงาน